สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Call me pooh ภูเฉยๆจ้าล่าสุดนะครับพ่อแม่พี่น้องเปลี่ยนชื่อช่องไปอีกแล้วนะจ๊ะครั้งนี้ก็คงจะเป็นครั้งสุดท้ายในการเปลี่ยนชื่อช่องนะครับเพราะภูเนี่ยเปลี่ยนรูปแบบรายการจากการกินเนี่ยนะฮะก็มาปีทั้งกินทั้งเที่ยวด้วยนะครับก็เลยไม่อยากจะใช้ชื่อที่มันแบบว่าเฉพาะเจาะจงไปเลยว่าฉันต้องกินนะเพราะว่าภูกินกินไปกินมาเนี่ยล่าสุดคือน้ำหนักภูขึ้นมาเป็น20กิโลแล้วตอนนี้นะฮะก็คือปัญหาคือภูพยายามลดเท่าไหร่ไม่ลงสักทีนะครับด้วยหลายสิ่งหลายอย่างนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเครียดล่าสุดก็คือเกิดความเครียดอะไรต่างๆต่างๆนานาเลยทำให้ภูเนี่ยกิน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 นะฮะแล้วก็ยิ่งอ้วนขึ้นแล้วก็ เลยแบบว่า ลองออกไปเที่ยวดีกว่าแล้วก็ยิ่งทำช่องกินไปด้วยเนี่ยก็ยิ่งทำให้เราอ้วนไปใหญ่เนาะมันก็เลย เลิกทำนะวันนี้นะภูก็พาเพื่อนๆนี่นะฮะมากินเมนูยำแหนมวันนี้ต้องบอกกันเลยว่าเป็นยำแหนมเนี่ยภูไม่ได้ทำเองนะฮะซื้อเข้ามาที่ตลาดนะครับแล้วต้องขออภัยในความที่ ถาดหน้าเนี่ยจะชนกับถาดอาหารจะชนกับหน้าแล้วเพราะวันนี้โต๊ะตัวใหม่ค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะฮะแต่ว่าไม่เป็นไรนะก็ดีเหมือนกันจะได้เห็นทั้งอาหารก็ชัดหน้าก็ชัดก็คือหน้าตอนนี้คือใหญ่เท่ากะละมังแล้วนะเพื่อนๆเนาะวันนี้ยำแหนมของเราเนี่ยก็มีกินกับผักนะครับผักกะหล่ำปีนะฮะวันนี้ก็มีมะระขี้นกแล้วก็ใบชะพูนะครับอันนี้ก็คือจากที่บ้านภูเองนะฮะแล้วก็ผักสลัดต่างๆนะครับวันนี้ก็ มีผักเพียงแค่นี้นะฮะเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่าว่ายำแหนมนะฮะ ของเราเนี่ยอร่อยหรือเปล่านะฮะเพราะว่าร้านนี้เนี่ยภูเองก็บอกตรงไว้ว่าก็เพิ่งเคยกินเหมือนกันนะฮะไปซื้อที่ตลาดแถวบ้านนะฮะ เรามากินกันก่อนเลยคำแรกนะฮะ ยำแหนมอย่างนี้เลย ชิมก่อนนะคำแรกเนาะ โอ้โหมันสูงไปนิดนึง ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ วันนี้กะหล่ำปีก็เป็นของแม่ค้าที่เขาแถมมาให้กับยำแหนมเนี่ยเลยจ้ะ ซื้อเข้ามาเพราะว่า ภูวันนี้วันหยุดของภูนะฮะ ก็เลยนอนทั้งวันเลยเพิ่งตื่นมาประมาณ6 โมงกว่าๆแล้วก็เลยไปซื้อยำแหนมกินนะฮะ รสชาติถือว่าใช้ได้อยู่ฮะ มะระขี้นก อันนี้ไปซื้อเหมือนกัน10 บาท อร่อย อันนี้ใบพลูฮะ ใบชะพูนี่แถวที่บ้านภูเองนะปกติ ยำแหนมเขาจะแถมใบชะพูด้วยแต่เจ้านี้เขาไม่ได้แถมให้นะฮะก็เลยไปเอามาที่บ้าน อร่อย หวาน ภูหายไปนานเลยเนาะเพราะว่าคลิปกินนะแต่ลงคลิปเที่ยวอยู่บ้างเพื่อนๆก็เห็นอยู่เนาะ ก็ลงคลิปไปเที่ยวนู่นไปเที่ยวนี่อย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าคลิปกินนี่ห่างๆอยู่ พริกขั่ว กินยำแหนมต้องกินกับผักเยอะๆเนาะมันจะอร่อย อร่อยอยู่เจ้านี้ ไม่ได้เจอกันนานก็คิดถึงเหมือนกันนะฮะ ตอนนี้ภูเองก็ พยายามลดน้ำหนักอยู่นะฮะแต่ว่าที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยไม่ลงสักทีนึงเพราะว่า พอดีก่อนหน้านี้ปัญหานิดนึงเนาะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพจิตใจนี่ขอไม่พูดถึงก็แล้วกันนะเอาเป็นว่า มีช่วงนึงเกิดความเครียดนิดนึงนะฮะก็เลยทำให้ภูเนี่ย เขาเรียกว่ายิ่งกินนั่นเองฮะก็เลยยิ่งกินก็เลยยิ่งอ้วนนะไม่ได้เกี่ยวกับว่าถึงแม้ภูหยุดทำ YouTube ไปตั้งนานเนี่ยเพราะว่าภูไม่มีอารมณ์อยากทำมันเนาะก็เลยรู้สึก หายไปสัก 2-3 เดือนอยู่เหมือนกัน แต่ก็ ไม่ได้เป็นลดน้ำหนักนะกินแบบเยอะมากเพราะเราเครียดเราก็กิน ใครเป็นไหม เครียดก็กิน มะระขี้นกกินทั้งเม็ดแบบนี้เพราะว่ามันไม่ขมดีนะแล้วแต่คนหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ถ้าเราผ่าเอาเม็ดออกมันจะขม ภูเลยกินทั้งเม็ดเลย อร่อย เขาขายถุงละ40 บาท นี่แต่ภูซื้อมา2ถุงนะ ดูเยอะอย่างเงี้ยภูซื้อมา2ถุง อร่อยมาก ผักสลัดหวานมาก ผักสลัดในภูไปซื้อเจ้าประจำของภูนะฮะมันมีเจ้านึงเขาปลูกผักหวานดี เขาไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงมันเลยไม่ขม วันนี้ก็กินมื้อแรกของวันนะครับกินมื้อเดียวเพราะภูนอนทั้งวันเลยวันนี้ วันหยุดของภูนะก็เลยไม่ได้ไปไหน หยุดอยู่บ้าน ห่ออย่างงี้บ้าง ใบชะพูน่ะกินกับยำแหนมมันเข้ากันมากๆเลยนะครับ พริกทอดเราก็ใส่ไปได้เลย อย่างนี้เลยเพื่อเพิ่มความเผ็ด อร่อย กินเพลิน อร่อยเลย กินเพลินดูสิ หมดเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับเมนูยำแหนมในวันนี้นะฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามช่อง Call me pooh ภูเฉยๆไว้ด้วยนะฮะเดี๋ยวถ้ามีคลิปต่อไปเนี่ยภูก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆเนาะแต่ว่าภูก็บอกไม่ถูกนะฮะว่าจะอัปเดตเมื่อไหร่อะไรไงเพราะว่าภูเองก็ต้องทำงานนะต้องบอกก่อนมีงานประจำทำอยู่นะฮะอันนี้ก็ทำในยามที่เราว่างนะเท่านั้นนะแล้วก็อย่างที่ภูบอกภูอาจจะไม่ได้กินบ่อยไม่ได้กินทุกวันเพราะว่าภูเนี่ยก็อ้วนมากพออยู่แล้วนะครับถ้ากินทุกวันนี่คือคงจะ ถึง100โลแน่นอนมั่นใจแน่นอนเพราะตอนนี้ก็90กว่ากิโลแล้วนะฮะตอนนี้ก็พยายามจะลดน้ำหนักอยู่ด้วยนะครับแต่ว่ายังไม่ลงทีเพราะว่าภู ไม่ได้ตั้งใจมากนะครับแต่ตอนนี้ภูพยายามตั้งใจอย่างมากๆเลยเนาะเพราะว่าเดี๋ยว กะว่า จะต้องผอมภายในแบบ เดือน2เดือนเนี้ยต้องน้ำหนักต้องลงเนาะ ยังไงนะครับฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณค่ะ